ท่อสีฟ้าที่ว่าดี ท่อสีขาวก็มีดีเหมือนกัน งานนี้เป็นการจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่แขวงพระโขนงใต้ เขตพระโขนงกรุงเทพ โดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำบริเวณนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้เป็นระเบียบมากขึ้น และก็ดูแลรักษาง่ายขึ้นครับ โดยท่อน้ำเดิมของลูกค้าที่มีอยู่เป็นท่อน้ำสีขาวนะครับ และในการจัดระเบียบท่อน้ำใหม่ลูกค้าก็อยากได้เป็นท่อสีขาวเหมือนเดิมครับ โดยต้องบอกก่อนว่าท่อน้ำที่เป็นท่อสีขาวก็จะมีขนาดตั้งแต่ แปดจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า ก็เหมือนท่อน้ำสีฟ้านั่นแหละครับ แต่เพียงว่าข้อต่อของท่อสีขาวในณปัจจุบันยังไม่มีความหลากหลายมากเท่ากับท่อประปาที่เป็นสีฟ้าครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นยูเนียนครับยูเนียนนะครับถ้าสังเกตตารางงานของผมผมก็จะใส่ให้ลูกค้า เพราะว่าในกรณีที่เราถอดปั๊มน้ำหรือถอดถังเก็บน้ำไป service หรือซ่อมแซมนะครับในกรณีแบบนี้ถ้าใส่ยูเนียนเราจะไม่จำเป็นต้องตัดต่อท่อครับเพียงแค่ถอดจากยูเนียนตัวนี้นะครับซ่อมแซมปั๊มน้ำเสร็จหรือถังเก็บน้ำเสร็จก็กลับมาใส่ที่เดิมได้ครับแต่ประเด็นคือว่ายูเนียนที่เป็นสีขาวยังไม่มีขายตามห้างร้านทั่วไปครับทำให้ผมและทีมงานนะครับก็เลยดัดแปลงโดยการพ่นสีขาวให้เข้ากับท่อสีขาวครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันไม่สวยนะครับเอาไปเอามาก็สวยดีเหมือนกันนะครับก็ถือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าเพราะลูกค้าอยากได้ท่อประปาที่เป็นสีขาว แต่ว่าอ c เซสซอรี่ไม่ค่อยมีที่เป็นสีขาวก็เลยต้องแก้ปัญหาแบบนี้ครับก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สวยงามมองแล้วกลมกลืนสบายตาด้วยครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ